เดียวกันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็นฝ่ายที่ยั่วยุประเทศกัมพูชาประเทศไทยเนี่ยได้กระทำการหลายอย่างพวกเราเนี่ยตกเป็นเหยื่อเพราะฉะนั้นกัมพูชาน่าสงสารพูดประมาณนี้เลยอะ พูดประมาณนี้เลยเธอ กูฟังแล้วกูมีความรู้สึกว่าสะเทือนใจสงสารกัมพูชาไหมเออ ปรากฏว่าระหว่างที่ เรากำลังนั่งหลับตดอะไรกันอยู่เวทีสหประชาชาติพอกัมพูชาขึ้นปุ๊บ โชคดีของเรามากเลยที่คุณพี่สีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่แกได้รับโปรดเกล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วแกก็ไปใช่ไหมในฐานะที่เป็นตัวแทนประเทศไทยแกไปเว้ยแกไป ก็ตอนแรกเสี่ยหนูจะไปใช่ไหมโชคดีที่ไม่เป็นเสี่ยหนูสิถ้าเป็นเสี่ยหนูป่านนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง อูเสี่ยหนูก็ต้องอ่านตามสปีดที่กระทรวงการต่างประเทศเขียนไปใช่ไหมยัดใส่มือปรากฏว่าพอกัมพูชามันพูดประมาณนั้น คุณสีหศักดิ์แก้ speech ตัวเองทันทีค่ะทิ้ง speech เดิมที่กระทรวงร่างไว้ เขียนใหม่ร่างเอง รัฐมนตรีต่างประเทศสีหศักดิ์พวงเกตแก้วร่างใหม่แล้วก็บอกเลย คาเวทีสหประชาชาติคุณสีหศักดิ์รัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ทำงานเพียงแค่วันแรก ชูผลงาน เรียกร้องเกียรติยศเกียรติภูมิศักดิ์ศรีทหารและประชาชนชาวไทย ประเทศไทยกลับคืนมาได้อย่างมหาศาลเวทีสหประชาชาติปรบมือสามรอบ ปรบมือให้สามครั้งอ่ะ ฝรั่งปรบมือให้ คุณสีหศักดิ์พวงเกตแก้วสามครั้ง นะระหว่างที่คุณสีหศักดิ์เนี่ยกำลังพูดอยู่ทุกคน ฉันขี้เกียจหาคลิปนะฉันจะเล่าก่อนฉันเล่าให้ฉันเล่าฟังก่อนแล้วเธอค่อยหาคลิปดูกันละกันสรุปเลยนะคุณสีหศักดิ์ลุกขึ้นสปีดบอกว่า ตอนแรกเนี่ย จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับสันติภาพอะไรต่างๆก็เตรียมสปีดได้อย่างดีท่าทีของประเทศไทยเราก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับสหประชาชาติในเรื่องต่างๆแต่ปรากฏกัมพูชาพูดจาออกไปเช่นนั้นแล้ว นะเขาก็เลยต้องเปลี่ยน speech คุณสีหศักดิ์บอกว่าข้าพเจ้าก็เลยก็ต้องเปลี่ยน speech เลยและร่างขึ้นมาเลยและข้าพเจ้าขอบอกว่าสิ่งที่กัมพูชาพูดเป็นเรื่องที่ผิดจากข้อเท็จจริงโดย โดยทั้งปวง หรืออีกนิดเดียวจะจะใช้คำว่าตอแหลอยู่นะแต่จริงๆแหละภาษาที่แกพูดมันเป็นภาษาทางการทูตนะถ้าแปลเป็นไทยก็คือกัมพูชาตอแหลแกพูดประมาณนี้แหละ เออ ถ้าแปลเป็นประเทศไทยถ้าแปลเป็นภาษาไทยแบบชัดเจนตรงไปตรงมาก็คืออีกัมพูชาตะตอแหลหน้าด้านๆที่พูดไปเนี่ยผิดจากข้อเท็จจริงทั้งหมดเลยคนที่ลุกลาเนี่ยเป็นเขา แล้วก็กัมพูชาเนี่ยทำตัวเป็นเหยื่อทำตัวให้น่าสงสารแต่จริงๆแล้วเอาความเป็นเหยื่อเอาความน่าสงสารนั้นมากลบข้อเท็จจริงทั้งปวงที่ตัวเองนั่นแหละเป็นผู้ลุกลานตัวเองเป็นผู้ยุยุยุยงส่งเสริมคนไทยเอ่อยุยงส่งเสริมคนกัมพูชาที่ให้ออกมาเอ่อรับข้อมูลในทางที่ผิดทั้งหมดและคนที่ตกเป็นเหยื่อที่แท้จริงอ่ะไม่ใช่ประเทศกัมพูชาแต่คือทหารไทยที่ขาขาดไปทหารไทยที่ตายและประชาชนไทยที่ตายและเด็กน้อยของประชาชนชาวไทยที่ตายที่เสียชีวิต เพราะฉะนั้นนั่นคือเหยื่อที่แท้จริง และรู้สึก เสียใจที่กัมพูชาเนี่ยออกมาพูดแบบนี้กับนานาชาติซึ่งผิดจากข้อเท็จจริงทั้งประการทั้งปวงและสำคัญยิ่งไปกว่านั้น พื้นที่หมู่บ้านที่กัมพูชาอ้างถึงนั้น มันเป็นพื้นที่ที่เราเนี่ย ได้มีการ ให้เขามาอยู่ตั้งแต่ตอนที่เขาหนีสงครามมา เราช่วยเขาแต่ขณะเดียวกันเขาอยู่แล้วไม่กลับ และเราได้ท้วงแล้วหลายรอบทำหนังสือแล้วแต่ปรากฏว่ากัมพูชาก็ไม่แก้ปัญหาเรื่องนี้ และขณะเดียวกัน เราต่างหากตั้งแต่กัมพูชาเนี่ยมีอาทิตมี ประเทศเนี่ยประเทศเรานี่แหละที่เข้าไปฟื้นฟูสร้างถนนสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนช่วยเขา ในรูปแบบที่ สหประชาชาติต่างๆรับรู้มาโดยตลอด แต่เขาต่างหากที่มากระทำการกับเราและไม่ยอมรับรู้ข้อเท็จจริงความจริงและปกปิดความจริงเหล่านี้ คุณสีหศักดิ์พูดประมาณนี้แหละ สระตะสาระประมาณนี้เลยโอ้โหเสียงปรบมือกึกก้องที่สหประชา